ข้อที่1ก็คือได้รับทราบ ผลการทำประชาพิจารณ์นะครับบอร์ดรับทราบแล้วก็ ทราบแนวทางตลอดจน ข้อมูลการทำประชาพิจารณ์นะครับแล้วก็คิดว่าก็เป็นการทำประชาพิจารณ์ที่ครบถ้วนนะครับอันนี้ก็ไม่มีข้อสังเกตอะไรนะครับ กลุ่มเป้าหมายต่างๆก็ครบถ้วนนะครับก็ถือว่าได้รับทราบผลประชาพิจารณ์แล้ว ในส่วนที่2ก็คือ นำไปสู่การ ยกร่างนะครับยกร่างกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับซึ่งก็จะมีกลไกในการยกร่างกฎหมาย ตาม โปรโตคอลปกติอยู่แล้วนะครับ ก็จะ <coughs> ได้มีการนำไปสู่การยกร่างนะครับแล้วก็เพื่อ ให้บอร์ดได้มีความเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ส่วนที่3ก็ตามความเห็นของ ตามข้อเสนอของอนุกรรมการในเรื่องนี้ก็คิดว่ามีส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการทำเขาเรียก funding strategy นะครับทำเรื่อง การศึกษาเรื่องความยั่งยืน เรื่องความมั่นคงของกองทุนด้วยนะครับตลอดจนเพื่อให้เห็นภาพครอบคลุมทุกมิติว่า ในการที่เราจะใช้แนวทางในสูตรต่างๆใหม่ที่เนี้ยซึ่งเป็นสูตรที่ พัฒนามาตามหลักสากลนะครับหลายประเทศก็ใช้อยู่นะครับ สอดคล้องตลอดจนมีผลกระทบ แล้วก็มีผู้ที่ตกหล่นหรือมีผู้ที่ต้องให้ความช่วยเหลือเยียวยาหรืออะไรยังไงไหมด้วยส่วนหนึ่งตลอดจนการทำ long term study ในลักษณะของตามหลักสากลเลยนะครับความเสี่ยงต่างๆของกองทุนที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย จะมีอย่างไรอันนี้ก็เรียกเพื่อวิเคราะห์ความยั่งยืนนะครับเพื่อจะได้ปิดแกลบต่างๆได้ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับแล้วก็ตั้งเป็นอนุกรรมการในเรื่องนี้เลยเพื่อพิจารณาว่า จะทำ funding strategy เนี่ย โดยใช้กลไกของผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำนะครับอันนี้ก็จะทำควบคู่กันไป นะครับอันนี้ก็สิ่งที่ได้จากผลวันนี้ก็เลยกลับเรียนเมื่อเช้าก็ได้ เรียนสื่อมวลชนไปแล้วหลังจากการประชุมเสร็จว่า ก็อันนี้ก็คือความคืบหน้าอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับสูตรบำนาญกับสูตร CARE ที่เราพูดถึงกัน นะครับก็เรียนว่าทุกคนในที่ประชุม มองในทิศทางเดียวกันว่าเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็มีข้อสังเกตมีข้อเสนอแนะครอบคลุม ในทุกมิติด้วยความกังวลความห่วงใยก็จะมีข้อเสนอแนะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการข้อเสนอแล้วก็ข้อสังเกตในเชิงที่ทำให้แนวทางนี้ได้เดินหน้าอย่างครอบคลุมทุกมิตินะครับไม่เกิดผลกระทบอะไรที่เกิดปัญหาต่อไปในอนาคต
บอร์ดได้ scope ไหมคะว่ากรอบจะต้องเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ สูตรใหม่
จริงๆก็อยากให้ผมว่าบอร์ดหลายคนก็อยากให้เร็วนะครับแต่โดยกลไกของการทำงานก็คงมีไทม์ไลน์ที่เป็นกลไกเขาเพราะว่าในกระบวนการยกร่างกฎหมายก็จะมีขั้นตอนมีเวลา มีองค์กรอื่นที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่ากฤษฎีกาเอ่ย นะครับทางคณะกรรมการ อนุกรรมการที่ร่างยกร่างกฎหมายอะไรก็จะมีส่วนอันนี้ก็คงต้องให้โอกาสเขาใช้เวลานะครับคิดว่า ผมว่าทุกทางแนวทางที่ชัดเจนก็คือทุกคนเห็นว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับเชื่อว่าการขับเคลื่อนนี้ก็จะก้าวหน้าก็คืบหน้าไปนะครับคิดว่า ได้เห็นในอีกไม่นานนี้ครับ
จะทันในกรอบเดิมไหมครับที่วางไว้ว่ามกรา 69
อ๋อกรอบเดิมผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นตามนั้นอันนี้ความเห็นนะครับเพราะว่าโดยกลไกของมันแล้วยังใช้เวลาอยู่นิดหนึ่ง นะครับเพราะมันมีส่วนราชการอื่นที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นกฤษฎีกาที่ต้องให้เขาไป ดูแลในเรื่องถ้อยคำต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้เกิดความตีความที่ไม่เข้าใจ เป็นไปตามหลักกฎหมายสากลด้วยครับ
แสดงว่า1 มกรานี้ยังจะไม่ได้เห็น
ความเห็นผมนะ
ค่ะ
ความเห็นผมน่าจะ อาจจะต้องให้เวลาเขาอีกสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วในเดือนมกราค่ะที่จะมีการปรับ การส่งเงินสมทบใหม่เป็น 17,500 การปรับฐานนี้
อันนี้ก็ยังอยู่ในกลไกที่รอถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะรอเสนอเข้าครม.อยู่ ซึ่งมันก็ต้องทำควบคู่ไปกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ต้องไปคู่กันใช่ไหม
ครับ ก็ต้องควรจะอยู่ในไทม์ไลน์ที่ใกล้เคียงกันเพราะว่ามันจะสอดรับกัน
แสดงว่า1 มกราก็ยังไม่ใช่เหมือนกัน
อันนี้ขออนุญาตยังไม่กล้าตอบเรื่องนั้นนะครับแต่ว่า on process ทั้งหมดแล้วตอนนี้ครับ ครับ
ท่านประธานสูตรใหม่นี่คือ ผู้ประกันตนเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอน เพราะว่า 39 33ทุกวัน
เขามีการประชาพิจารณ์แล้วนะครับว่ามันมีอาจจะหลายโมเดลหลายมิติหน่อยว่าแต่ละกลุ่ม ได้ช่วงไหนดีช่วงไหนผมเรียนว่าคำว่าได้เนี่ยอย่ามองเรื่องได้อย่างเดียวนะครับ อยากเรียนว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักประกันของเขานะครับมันอยู่ในกลไกในการที่เขาจะต้องเข้าสู่กระบวนการอย่างเหมาะสมด้วยนะครับจะตอบเลยว่าได้ทุกคนเลยเนี้ยผมตอบอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าในกระบวนการจัดการเนี่ยมันมีที่ทั้งไตรภาคีต้องร่วมมือกันด้วย ครับก็อยากเรียนว่าแต่มันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าให้ทุกคนได้ประโยชน์ แล้วก็มีหลักประกันในการที่ หลังจากที่ท่านได้ต้องทำงานแล้วเนี่ยอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่า เท่าที่ทราบก็เป็นหลักการตามสากลนิยมเลยว่าหลายๆประเทศใช้ระบบเดียวกับเราที่เรากำลังทำอยู่นี้ นะครับซึ่งผมมองว่า อันนี้ก็เป็นเหมือน สัญญาณอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ก้าวไปสู่ความเป็น มาตรฐานด้วยนะครับ แล้วผมเชื่อว่าแต่ความเข้าใจแต่ละขั้นอาจจะไม่เท่ากันอันนี้เดี๋ยวก็เป็นจริงๆเป็นข้อสังเกตหนึ่งในที่ประชุมบอร์ดว่าควรจะสื่อสารให้ครอบคลุม แล้วก็สร้างความเข้าใจให้ผู้ประกันตนหรือผู้ที่ อยู่ในกลไกเนี้ยต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่คนหนึ่งเข้าใจอย่างคนก็อย่างทั้งเรื่องเดียวกันนะอันนี้คงไม่ควรนะครับอันนี้ก็จะเรื่องนี้ต้องทำครับการสร้างความเข้าใจและการรับรู้สำคัญ
คาดว่ายกร่างเนี่ยธันวาเนี่ยจะเข้าครม.ได้ไหมคะท่านปลัด
โอ้ขออนุญาตยังไม่กล้าฟันธงนะเดี๋ยวมาถามผมยังไม่เข้าเลยหาว่าผมพูดไม่ตรงอีก <laughs> แต่เรียนเลยอย่างที่บอกก็ยังย้ำว่าเป็นไปตามกลไกแน่นอนแล้วนะครับเรียนว่า
ดูไม่รอบคอบ
ตอนนี้ผมก็ยืนยันว่า ทิศทางคือเดินหน้า นะครับแล้วก็คงไม่มีอะไรจะมาทำให้ประเด็นนี้มันไปเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ความละเอียดรอบคอบและความถี่ถ้วนนะครับ
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน